กราบสบายดีเจ้าค่ะ สบายดีตอนเช้าๆ นะคะ พานางเฒ่าพี่น้อง พานางเฒ่าไปหาหมอก่อน อยู่ปากซ่องเนาะ โอ้ย จังซี่ละ ลูกเต้าเด้าดากบ่มี ผีต้องพ้อผีพี่น้อง ขึ้นมาจากบ้านนางมาเนาะ บ้านติดกันนี่แหละ <coughs> หมู่บ้านติดกันนี่แหละ เขาเจ้าดำนาแล้วจ้า เขาเจ้าดำนาแล้วจ้าพุ้น เขาเจ้าจ้างดำพี่น้อง อันนี้คือบ้านนาดูเนาะ บ้านนาดู บ้านติดกันนี่แหละ บ้านนา บ้านนาหัวคำ แล้วก็บ้านนาดูนี่นะ นาไฮ่ใหญ่พี่น้อง ดำนาไฮ่ใหญ่ ก็จัดดำนาไฮ่ใหญ่ เมื่อยบ่จ้า ซอยบ่ <laughs> ลงมาแล้ว <laughs> เออ ดูดเอาบ่ อ๋อ ดูดพร้อม ปลาก็หลาย ผู้เขาเจ้าได้กล้าก่อนนะพี่น้อง ผู้เขาเจ้าได้กล้าก่อน แล้วเขาเจ้าก็ดำ พอดีกล้า มัดกล้าเขาเจ้าก็พอดีมัดมน เขาเจ้าจ้างวันเท่าไหร่ 200 พี่น้อง 200 จักหน่อยสักพักหนึ่งเนาะ จักหน่อยก็ไผก็เริ่มดำของไผของมัน ก็เขาเจ้าก็สิจ้างแพงขึ้นเด้อพี่น้อง จาก 200 ก็สิ 250 จังซี้นะ ประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งนี่นางเฒ่านะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮ้อนแดดฮ้อนนาย
ดำนารับจ้างก่อน
สิพานางไปตรวจครรภ์พี่น้องเอ้ย บ่มีผัวก็สิได้พาไปหาหมอได้นี่นะ เออ สิพานางไปหาหมอก็อยู่ปากซองเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ไกลดอก พากันนั่งมอไซค์ตอดๆ ไป
3 เดือนแล้ว
เมนบ่มาพะดา ผัดมาเดือดร้อนนางพี่น้องเอ้ย มาหานอนนำนางสองคืนแล้วพี่น้อง อยากไปหาหมอ เออ ผัวบ่มีกะมาคุมให้อำมาลาพาไปหาหมอ เออ อยากไปตรวจถอกตรวจครรภ์ตรวจมดลูก ผัดว่า อึดแนวเป็ด <laughs> ผัวบ่มีก็ได้ ผ่านมาแล้วก็เลยจอดเบิ่งเขาเจ้าดำไฮ่ดำนาแหละ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ นางก็บ่ได้ว่าสิขาวดอกจ้า แต่มันแหมแดด ไปครับ เธอนั่นแหละครับ ไป บอกให้ บอกให้นางไปคนเดียว ตื่นมื้อเช้ามามื้อเช้านี่ นางว่าไปผู้เดียวโลด อำมาลาว่า นางก็บ่ยอมไปจ้า ก็เลยได้พากันมา เรียกว่าสิลุกไปซอยเขาซอยไถนา เรื่องนั้น
เฮ้ย ไปไถเด้
ไถพอมันคือ เดี๋ยวจะขีดจะช็อต
มาเรียกก็มาจ้ะ
นี่แหละพี่น้อง ทางแห้งแล้วก็ มันก็ พอทางแห้งแล้วก็ง่ายกุ้มๆ รถใหญ่สวนนี่คือบ่เห็นหุ่งเลยเด้ คันยามฝนก็เละตุ้มเป๊ะเนาะ จากบ้านอำมาลาขึ้นไปปากซ่องนี่ก็ประมาณ 8 กิโล 9 กิโลแหละ ประมาณนี้แหละจ้า
ไกลดอกมันทาง
มันก็คือบ่ไกลนะเนาะ แต่มันทางเนาะ เส้นทางเฮามันบ่เนียบ บ้านอยู่ไทยอะนะ ทุกภาคทุกมุม ทาง
เจ้าบ่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมเลย อันนี้อนุรักษ์นะคะ
นะ ได้ยินบ่จ้า นางเฒ่าว่า ทางบ้านนางน่ะเขาบ่ได้เฮ็ดดอกจ้า เขาสิอนุรักษ์ อนุรักษ์เส้นแต่คราวพ่อแค่ <laughs> เส้นทางแต่คราวพ่อคราวแม่ไว้ เออ ให้ลูกให้หลานได้เที่ยว ได้เที่ยวได้เบิ่ง
เพราะว่าเขาไปเขามีแล้ว
แม่น
มีแต่ในประเทศลาวนี่นะคะ
<laughs> เฮ้ย เขาสิว่ามาเหี่ยวหล่อนบ่คะ
ฮะ เขาก็เว้าเรื่องจริงนะ เพราะว่าที่อื่นเขาจะทำเป็นคอนกงคอนกรีตหมดแล้วอะ
เนาะ
อนุรักษ์ไว้ค่ะ
อนุรักษ์เส้นทางไว้จ้า
อนุรักษ์
ส่วนคราวพ่อคราวแม่มาก็สิฮอดลูกฮอดหลานฮอดเหลน
สิ่งที่เป็นธรรมชาติไว้ค่ะ
อะไรที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ
ได้คงที่ไงที่ดัดแปลง เออ นี่
ผู้ใดสิไปคลอดลูกนะคะ บ่ต้องอันผ่านมือหมอดอกพี่น้องเอ้ย ผ่านเส้นทางนี่ก็ออกแล้ว
ไปโลดค่ะ ผมว่า 2 กิโลค่ะ ออกค่ะ
จ้า โรงพยาบาลตัวเมืองเนาะ ตัวจังหวัดนางกันนี่ค่ะ มาฮอดหม่องนี้แล้วก็อยาก <laughs> ขอหัวเด้อพี่น้อง เคยเอารถมาแล้วก็หลงรถ จูงรถเข้าเมือ อำมาลาจูงรถเข้าเมือพี่น้องเอ้ย ปะเต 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 ไผแน่อ่านได้จ้า ไผแน่อ่านได้พี่น้อง อ่านให้ฟังหน่อยสิคะ ไผแน่อ่านได้ ไป มาหาหมอยังแต่งตัวเซ็กซี่ เซ็กซี่ จะคือว่าหมอสิอยากเพิ่นนี่แหละ พานางเข้าไปตรวจกันเลยพี่น้อง ตรวจไปวัดความดอกความดันกัน แค่นี้ก็จะเป็นหม่องนั่งนะ หม่องนั่งพักเซาของญาติผู้มาป่วยก็สิออกมานั่งแทนได้พี่น้อง ด้านข้างหน้าจะเป็นโฮงหมอเนาะ โฮงหมอปิ่นปัวพระสงฆ์นะพี่น้อง ตึกปิ่นปัวพระสงฆ์ ประมาณนี้แหละจ้า โรงพยาบาลในตัวเมืองของนางก็ประมาณนี้จ้ะ ด้านทางนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเด้อ ห้องน้ำ ญาติผู้มาเฝ้าคนป่วยก็สิไปอาบน้ำอยู่หั่น เข้าห้องน้ำอยู่หั่น นางกำลังเข้าไปหาหมอพี่น้อง นางเข้าไปหาหมอเนาะ ตะกี้นี่เห็นนางออกมาชั่งน้ำหนักอยู่ อ๋อ หม่องคุณหมอสิสักยาใส่
แม่น
บ่สบายจักมื้อละ
โอ้ย 2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ ไข้ยุง ไข้ธรรมดาบ่ มันเป็นนะ
ปอดอักเสบเม็ดเลือดขาว
อ๋อ เม็ดเลือดขาว ปอดอักเสบ มาจักมื้อแล้ว
สองคืน
มาสองคืนนี่แหละเนาะ อยู่บ้านใดคะยาย
นาพือ
นาพือ
แม่น เมืองสาพังทอง
ปาด มาไกลอีหลีเนาะ มาไกลอีหลี มาได้สองคืน
นั่นน่ะ เฮาชนเฮาที่แหละ เอาคนแต่ว่าเขาบ่ได้พา
ป๊าดพี่น้อง นางเข้าไปนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้า ครึ่งชั่วโมงแล้ว นางเข้าไปพบหมอ หมอใหญ่ทางในพุ้น นางบ่ได้เข้า นางนั่งถ่ายเนาะ <laughs> โรงพยาบาลบ้านนางเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวแดงเต็ม งัวแดงของเขาเจ้าแถวบ้าน เขาเจ้าเอาเขามาปล่อยนะพี่น้อง เอาเขามาปล่อยแล้วก็ขี้แถวสระ <laughs> ขี้มันแถวทางย่าง อะไรพี่น้อง จุดศิลปะ เข้าไปพบหมอประมาณครึ่งชั่วโมง
ปรึกษาหมอ
ว่าแนวใด สิปรึกษาแนวใด ปรึกษาหมอนะ สิปรึกษาหมอว่าสิเอาลูกผู้หญิงหรือผู้ชายสิบ่ ฮะ <laughs> ว่าท่าใดจังสิได้ผู้หญิงบ่ ท่าใดจังสิได้ผู้ชายว่า ออกก็คิดว่าไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง หิวข้าวแล้ว จังไปลงรถเด้อ ไปจูงรถเขาเมืออีกเด้อ แม่นบ่ มันจ้องได้นะ
เฮ็ดมาหยังจังว่าต้องมาป้าให้เราโชคจังถึงมาเอง
แดดได้บัดเฮาสิเมือผัด เมื่อวานนี่ฉันพารถล้มอะไรเนี่ย ฉันสิจอดรถแลขาส่งมาเกี่ยวกับนี่ แล้วมันขาค้ำบ่อยู่แล้วก็เลยลง ป๊าด สาวเอ็ดหลอกเอ็ดลอย แดดก็บ่ได้หวั่นนะคะ แดด แดด แดดนี่เอาหยังนางบ่ได้จ้า เฮ็ดหยังนางบ่ได้นะคะ จนว่า 9 โมง 10 โมงแล้วเริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย แดด แดดเลียผิวนางบ่ได้ดอกจ้า ลิ้นไม่แข็ง แดดเลียไม่ได้
ไปเอาอันหยังก็เขาเอิ้นหยังก็เฮ้ย ที่ตรวจครรภ์น่ะเด้
ที่ตรวจ
เออ ที่ตรวจครรภ์น่ะเด้
ไปตรวจอะไรล่ะ
เอ้า ก็ซึ่งแม่นสิบ่มาหน่อยว่า หมอแม่นไม่มา หมอก็เลยไปเอาอันที่ตรวจครรภ์มาตรวจ แต่ว่าหากุญแจบ่พ้อ
เฮ้ย แนวตรวจครรภ์นี่เขาตรวจได้ได นางก็บ่ฮู้ด้วยนะ เขายัดเข้าไป เพราะเอานี่ได้ได
ก็ฉี่
ฮะ
ก็เยี่ยวใส่
อ๋อ เอาเยี่ยวมาหยอดใส่
เออ
อ๋อ เอาเยี่ยวมาหยอดใส่ นึกว่ายัดเข้าไป เอ้า ความคิดนางนั่นน่ะนะ นางบ่แม่นหมอจ้า
บ้านตำรวจยัด ยัดเข้า เออ เอายัดเป็นแท่งๆ ก็ยัด
เออ อันนี้มันก็แท่งไป
แท่งกับคนละแท่ง
อันนี้ยัดเข้าไป ยัดมันคาแล้วเนาะ เออ มันสิออกได้บ่
แท่งน้อย
ความคิด โอ้ย แดด แดด ให้กินข้าวเปียกก่อน
จบแดด
เอานะ บ่ได้ บ่ได้ มันเข้าไปแล้วบ่พ้อบ่
บ่ พ่อจะผู้ช่วยไง
อ๋อ
พยาบาลนะ พ่อเป็นพยาบาล พยาบาลก็ฮู้ว่า คุณหมอน่ะเอากุญแจไว้ใส่
เออ
ว่า
พานางแวะมากินข้าวเปียกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เด้ หมากพริกเขากินกับข้าวเปียกก็ได้ สั่งข้าวเปียกพี่น้อง
สั่งข้าวเปียก
หมอก็บ่ได้บอกให้คลำแต่ว่า กินได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง คลำอย่างเดียว
ฮู้แล้วบ่บาดนี้นะ ว่าท่าใดสิได้ลูกสาว ท่าใดสิได้ลูกชาย
บ่ได้ บ่ฮู้คือเก่า บ่จักเกะบ่มี ไปนั่งถ่ายจำนวน โอ้ย
แม่นประมาณชั่วโมง เกือบชั่วโมงอะ ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง นั่งถ่าข้างนอก
ไปก่อน
จนได้เข้าไปอีก จนได้เข้าไปส่องเบิ่ง ว่าเฮ็ดหยังน้อคุณหมอ เว้าเรื่องหยังน้อวะ คือโดนแท้วะ
มึงอยากคุณหมอเฮ็ดหยัง ก็โอ้ย
มาชอบเข้าไปเพราะว่าเป็นคุณหมอน่ะเป็นชะนี
บ่แม่นคุณหมออะไรหรอก มันจะ
เป็นพยาบาลยิ่งบ่
เออ คุณหมอออกเวรแล้ว
อ๋อ เพิ่นออกเวรแล้ว เพิ่นมามื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่บ่ เพิ่นใด
บ่ ลาวก็มาเบิดมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ลาวออกเวรแล้ว เมื่อคืนลาวก็เวร เขาว่าสิมาหาหมออยู่ แล้วบ่เห็นหน้าหมอเลย
หมอใหญ่บ่
กูก็บ่ทันฮู้นะว่าใหญ่หรือบ่ใหญ่
<laughs>
ของนั้นกูเห็นแต่หน้าเพิ่นซื่อๆ บ่ทันฮู้ว่าหมอน่ะใหญ่หรือบ่ กูก็เบิ่ง กูว่าสิใหญ่อยู่ได้หมอ
นี่แล้วบ่มีลูกมีเต้า ลูกผัวบ่มี ก็ให้หมู่แล้วพามาหาหมอหาแหม
อ้าว
ตายก็ <laughs> ยามสิเป็นสิตายก็มาเบิ่งกันนี่ละสู
บ่ให้หมู่ไปใส่ผู้ใดสั่น เออ
เนาะ ต้องหมู่แล้วเนาะ จัดหาให้เนาะ เสี่ยวโลงแบบใดก็หมู่ <laughs> เสี่ยวโลงแบบใดก็ต้องหมู่จัดหาให้ เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
หมู่น่ะจัดหาให้ได้ทุกอย่าง
ร้าน
เวียงมาแล้วไปไหม
รถเวียงไปนะ โอ้ย เป็นตาบ่ฮอดแท้ๆ
ไปอัตตปือ คิดเบิ่งเพิ่นสิฮอดอัตตปือเนาะ ป๊าดโธ่ ห้องน้ำก็บ่มี หาจอดแถวข้างทาง นี่ผู้ชายมา มาแล้ว มาแล้ว เร็วๆ มาแล้ว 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 ข้าวเปียกหมูกรอบ
ข้าวเปียกหมูกรอบ อยู่ไทยเขาเอิ้นหยังก็เฮ้ย ก๋วยจั๊บบ่
ก๋วยจั๊บ
แม่นบ่
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บมันก็เส้นสั้นๆ กูรู้กี่ดิแต่ว่า
มันเส้น อันนี้มันเส้นคนละอย่าง คนละแบบ เส้น
ก๋วยจั๊บญวน
เส้น
เนาะ ก๋วยจั๊บญวนบ่ อยู่ไทย
บ่รู้แหละ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเปียก
บ้านนางข้าวเปียก ข้าวเปียกหมูกรอบ มันมีข้าวเปียกหมูกรอบแล้วก็ข้าวเปียกไก่ ข้าวเปียก
หมูธรรมดา
หมูชิ้นธรรมดาค่ะ
ลองชิมเบิ่งกันเด้อ แซ่บบ่ เขาว่าแซ่บแซ่บร้านนี้ มาแซ่บแซ่บเลย อยากซิมกัน
แซ่บจนฮอดโต๊ะข้างหน้า แซ่บจนฮอดโต๊ะข้างหน้า
ป้าก็มารีวิวให้ได้นี่นะ แม่ค้า ก็มารีวิวร้านเจ้าได้นี่ มารีวิวร้านเจ้าได้นี่
เพราะฉะนั้นเราได้กินฟรีบ่
เพราะฉะนั้นต้องฟรีนะจ๊ะ
<laughs> ได้ค่ารีวิวเหรอ เครื่องปรุงใส่อะไรบ้าง
พริกจ้ะ
ใส่พริก เคิ้นพริกหยัง พริกขั่ว
พริกขั่ว
ขั่ว
ขั่ว พริกขั่ว
ขั่วใส่น้ำมันเนาะ ของนางมาแล้ว
บีบมะนาวจ้ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายหรอ หรือว่าไง มันแซ่บไปในตัว
เออ ไม่ต้องปรุง
อะไรบ่ ใส่แต่พริกก็พอ
ใส่แต่พริกกับมะนาว มะนาวไม่มีหรอก ค่ะ มีมะนาวบ่ ขอมะนาวแน่ เพราะว่าจะสั่ง 300
ใส่ผักเยอะ มีหญ้าด้วย
แม่มากินผักบ่ ผักเยอะเลย ใส่แบบนั้นเลยเหรอ แล้วเรามาตุกปิดพริกมันน่ะ
พริกในนี่ก็มีนี่ไง
พริกก็อยู่หน้าร้าน
นางสิให้นางไปพริกปิดบักพริกอยู่ในนี่พี่น้อง
อยู่เมืองลาวนะต้องใส่มันด้วยนะ
อยู่ลาวเขาต้องใส่อันนี้เนาะ
เออ
ใส่ซอส ยังไปเอาโต๊ะอื่นให้มันเบิด
หมดแล้ว
ใส่มันเป็นยังไง
ได้ไง Thank you ขอบคุณหลายๆ ใส่แล้วมันก็จะแซ่บเลย มึงลองใส่ทีละบ่เชื่อกู รสชาติมันก็สิออกแปลมๆ เอา มันคือบ่มีน้ำ
ใช้เป็นน้ำหน่อยบ่เฮิ่นใด
ไม่ได้พี่น้อง
สมคำล่ำลือบ่ ก็มานี่นะ มื้อน่ะฉันไปกินร้านนั่นเลย เขาเจ้าเว้าว่าร้านนี้นะแซ่บ
แม่นบ่ เอากะปิก่อน อร่อยไหม อร่อยไหมนะ
อันนี้กะปิเวียดเด้อพี่น้อง เปิดออกมาเนี่ยมันเหม็นก็เหม็นหีอีกนะคะ
อ้าย นี่ ว้าว คือเพิ่นเคยดม
เนาะ เดาเอา เคยได๋ เมื่อก่อนอยู่กับหมู่ อยู่กับหมู่ หมู่พากี่แล้ว โอ้ย นั่งกินข้าว แม่ บ่แม่นนั่งกินกับศพ <laughs> แม่นกินนี่ นี่เนาะ แซ่บจ้า
มาจ้า มา กินด้วยกัน
<laughs>
น้องจ๋า มันแล้วพาจากกันจ้า คืนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่แล้วกับเมียจ้า นางซีว่าจะมาเล่นนำบ่ ซื้อแยงลงไปถ่ายเนาะ ถ่ายเทียนเพิ่ม จะได้สอน จะได้ให้เราสอนค่ะ
น้องว่าเรื่องนะว่าจะไปแบบนี้ เอาเงินไป เอาไปให้ตุ้ยๆ ดีกว่า
หืม
เอาเงินไปให้ตุ้ยๆ ดีกว่า
มันเอฟซีเหรอ
ไม่รู้ นางบอกว่าจะเอาเงินไปให้
มันไม่ให้เงินเดือนเขาไหม
ไม่รู้
ปกติเงินออกแล้วมันจะเห็นเนาะ แต่ละพัน 2,000 เนาะ
แต่บางเดือน เขาก็จะให้อยู่ แต่เขาก็จะไม่ได้ให้เยอะ ถ้าเหมือนเมื่อก่อน ตอนที่ยังไม่มีผัว
แม่นเนาะ เดือน 2,000 เนาะ
นางไม่ผัวนางมีภาระเพิ่มเนาะ